ชอบช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตในวัยเด็กไม่ต้องมานั่งคิดมากในช่วงวัยโตว่าใครเด่นเมื่อก่อนเคยมีรอยยิ้มไม่ว่าจะสุขหรือว่าจะเจ็บเคยคิดว่าใจเราแข็งแกร่งแต่ภายในใจมันก็ยังเจ็บเพราะว่าวัยเด็กมันไม่ต้องเครียดเพราะมีครอบครัวมาบอกว่ารักชีวิตที่เหลือแม่บอกให้สู้โดยไม่ต้องพัก อยากหนีออกไปให้ไวโดยที่ไม่ทักทั้งที่หัวใจมันเหนื่อยมันล้าเหลือเกินเกินไปเลยนะแม่ครับวันนี้ฉันอยากจะทำให้เธอต้องเห็นว่าสักวันหนึ่งฉันสู้ไม่อยากจะทำให้momต้องคิดว่ามีบางครั้งฉันอาจจะอู้บ้างไม่ว่าจะเรื่องเรียนหรือว่าเรื่องงานที่ไม่ได้พูดฉันคงเป็นลูกที่เลวไม่เหมือนกับคนอื่นที่เขา good My mom say trust is U ขอร้องอย่าท้อเถอะลูกแม่บอกทุกครั้งถ้าเหนื่อยให้พักอย่าถอยให้กับปัญหาที่กำลังเผชิญในอนาคตนะลูกลูกเก่งที่สุดแล้วลูกแต่คงไม่อาจจะลืมเรื่องราวทุกอย่างในช่วงเวลาวัยเยาว์ของเรา Yeah yeah SOFAMNA โอเค โอเคอ๋อมันคงเป็นเรื่องปกติแหละที่ทุกๆคนมีปมตั้งแต่เด็กเช่นเรื่องของผมที่เป็นเด็กดื้อที่ไม่ฟังกฎและไม่มีเกรดแต่ต้องอยู่แต่หน้าคอมที่ผมนั้นเล่นมาตั้งแต่เด็กผมใช้เวลากับมันตั้งหลายชั่วโมงและใช่อ๋อผมไม่เคยแม้แต่มีความฝันแค่อยากจะหวังให้ตัวเองนั้นเก่งกว่าเดิมชีวิตที่ผ่านไม่ได้วาดฝันอย่างกับนิยายไว้อย่างเคยไม่ได้โศกเศร้าแต่ชีวิตจริงผมเหนื่อยมากๆเลยอยากระบายไว้กับเพลงนี้อ๋อผมนั่งสูบอากาศอยู่ในเมืองนอกแล้วอยู่คนเดียวจนชินถึงแม้ว่าฝันนั้นมันจะห่างไกลตั้งหลายยอดอ๋อมันถึงเวลาต้องทบทวนตัวเองใหม่ว่าที่ผ่านมาเราผ่านอะไรมาแล้วบ้างมีแสงสว่างอยู่ข้างๆคำพูดของคนที่ต่างว่าอยากมีชีวิตที่อยู่อย่างสุขสบายแต่ไม่กระตือรือร้นก็ไม่สมหวังอย่างที่ทุกคนนั้นพูดบางทีก็อยากจะกูดไม่ได้จะหวังให้ใครสักคนเข้าใจในสิ่งที่ผมนั้นคิดอ๋อ